นะ โดยเฉพาะความน่ารักของคู่พ่อลูกนะคะแม็กซ์เวลล์กับไมค์พิรัตน์นั่นเอง จับตาดูให้ดีๆ มีช็อตเด็ดจ้า หัวเราะอย่างนี้
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เล่นเอาคุณพ่อไมค์ออกอาการเขินไม่น้อยเมื่อลูกชายสุดแสบวัยสองขวบ น้องแม็กซ์เวลล์แกล้งดึงกางเกงขณะกำลังอาบน้ำให้ซะงั้น ซึ่งโมเมนต์น่ารักนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณพ่อไมค์พักงานละครที่เมืองจีน กลับมาหาลูกชายตัวน้อย แถมยังขึ้นแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าครั้งแรกที่พ่อลูกได้ค้างด้วยกันทำเอาแฟนคลับเนี่ยกดไลค์รัวๆเลยทีเดียว
น่ารักอะ
ยังไม่ทันจะลั่นระฆังวิวาห์แต่ก็มีข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่า พระเอกลุยส์สกอตเข้าข่ายเกลียมัวกลัวเมียซะแล้ว เพราะลือกันให้แซดว่าทุกวันนี้หนุ่มลุยส์ขยัน make money หนัก แถมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ ก็ให้แฟนสาวเป็นคนเก็บหมด เอ๊ะ ยังไง หนุ่มลุยก็ตอบแบบยิ้มๆว่าไม่ได้กลัว แบบว่าเกรงใจอะค่ะ
อุ๊ยตะวายกรีด
งานหนังอะครับยังบอกไม่ได้เลยครับเขาปิดปากผมรูดซิปเลยครับถ้าพูดเสียตังค์เลยครับผมผมก็เลยห้ามพูดครับผม
โถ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 ฟังแล้วน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู พระเอกมาริโอเมาเลอร์จริงๆ แม้นักข่าวจะพยายามแซะถามหนักขนาดไหน หนุ่มโอก็ไม่หลุดปากเผยถึงภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ที่รับเล่นเลยสักนิด เพราะทุกอย่างยังถูกเก็บเป็นความลับ แม้จะไม่รู้รายละเอียด เพราะหนุ่มโอต้องรูดซิปปากเก็บทุกอย่าง แต่แฟนคลับก็ตั้งตารอได้อยู่แล้วล่ะเนอะ
โอเคไหมยู